ทำไม ไม่ทำงาน ขึ้นมา
ย่าทำงานนะฮิก
มาขึ้นมา
น่ะอยากให้พาไป เล่น
ขึ้นมา มาหาย่า ขอตรงนี้ ขอตรงนี้ ถ้าทำงาน
ว่าพี่กฤษจะกลับมางานแต่งของกิ่งหรือเปล่า
เร็ว มาหาย่าแล้ว มาทำงานเร็ว
แม่ทำงานไปมันจะทำยังไง
จ๋า ทำไมลูก ทำไมคะ
ก็ย่าทำงานนะลูก
ย่าทำงาน ทำงานนะโอ้โห ย่าทำงาน
จะให้สนใจแต่หนูได้ไงฮิก
น้องอยากเล่นเดี๋ยวก่อน ก็พาออกไปข้างนอก โอ้ยทำไมอ่ะลูก ฮะ ฮะ
ไปย่าไปไปย่าไป
ทำไมอ่ะ ฮะขอก่อน ทำไมอ่ะ ฮะ เป็นไร ฮะเรียกร้องความสนใจอีกแล้ว ฮะ พี่หนูดีมก็มีนะว่าง พี่ออยก็ว่างย่าทำงาน
เนี่ย
พี่ชวนก็สิเขาว่าง ทำไมพี่ชวนล่ะป๊าป๊าก็ว่าง มามีก็ว่าง จะมาตื้อแต่ย่าอย่างเดียว
ไม่ย่าไม่ ไม่ย่า
ตื้อย่าอย่างเดียวย่าทำงานย่าพิมพ์งานอยู่ ฮะ
กิ่งขอโทษนะคะ ที่ทำให้แม่ต้องลำบาก
โอ้ยหลานคอยเด้
แค่เตรียมตัวเป็นเจ้าสาว
จะเฮ็ดยัง
โอ้ย
โอ้ย
เจ็บโดนอะไร
โอ้ยตัวเล็กจะตัวใหญ่ล่ะ เป็นอย่างนี้ทุกทีพอนั่งโต๊ะนี้ทำงานแล้วเป็นอย่างนี้ทุกที
โอ้โหคือมันดีเหรอคะฮิกมันฟินเหรอคะลูก
พอนั่งพิมพ์งานโต๊ะนี้นะที่ที่พื้นนี่ก็คือนอนนะหัว ตั้งได้ แต่พอนั่งโต๊ะนี้ทีไรนะ
แม่ต้องนั่งข้างล่างแล้วแหละเพราะเขาไม่ถึงแม่ไง
เออ เออ
อ้าว
ทุกทีเลยอ่ะ อะไรเนี่ยมันจิ้มจ้องอะเนี่ยมันจิ้มจ้องอะเนี่ย จิ้มจ้องเหรอ
มาดูลูกซีตั้ม เยอะแยะ
เป็นอย่างนี้ตลอดเวลาทำทำงานโต๊ะนี้ มันไม่ได้นอนหนุนตักมันไม่ได้นี่ไงตัวไม่ได้คิดไง
งานที่โรงแรมก็ไม่ได้ไปทำ
โอ้ยฟินโอ้ย อืม
ตลอดตลอดเวตลอดเวเลยตลอดเว ตลอดเว เป็นอะไร นะจะอ้อนอะไรกับย่ามากมายวันเนี้ย
ลากย่าเหรอโอ้ย โอ้ย
เล่นเอามากอ่ะวันเนี้ย
เสียงอะไร
เป็นอะไรจกเหรอ